สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำดาบหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่าน ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมและพระเกจิ รูปอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวง พ่อลุ่งวัดหนองศรีนวล หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตาราม และพระเกจิทั่วไทยนะครับ ได้รับชม ความงดงามไปพร้อมๆกัน ดาบเล่มนี้นะครับ เป็น ดาบที่ได้มาจากครอบครัว ชาวจีน ก็ เป็นของเก่าของแก่ประจำตระกูลเขานะครับ ความยาวด้ามรวมฝัก จะอยู่ที่ สามสิบสี่ เกือบ สามสิบห้า นิ้ว และใบของเขาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นดาบ ด้ามไม้ฝักไม้ มีการ แกะสลักเป็นรูปมงคลต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งรูปปู่ฤาษี มีพระปิดตา แล้วก็มี เป็นพระพุทธรูปน่าจะเป็น พระนางพญานะครับ เต็ม เต็ม เต็มด้ามเลย คือต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เนื่อง เนื่องจากว่า ดาบเล่มนี้มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ยาวมาก เพราะฉะนั้น การถ่ายรีวิวให้เห็นแบบ เต็มเต็มเล่ม จะทำได้ยากมาก ก็ต้องค่อยๆเลื่อนให้ดูกันแบบนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยหาก ตรงไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับ แล้วที่ฝักนะครับ ก็จะรัดหวายให้แต่เป็นหวายใหม่นะครับ เพราะว่า หวายเดิมหรือแหมเดิมของเขาเนี่ยได้ชำรุดออกไปแล้ว เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้อง รัดไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้น เดี๋ยวฝักอาจจะชำรุดเสียหายได้ เดี๋ยวมาให้ทุกท่านได้รับชม ความงดงามภายในกันครับ นี่นะครับ ใบมีดของเขาความยาว ยี่สิบสาม นิ้ว เป็นเหล็กสวยมากนะครับ สลักด้วยลายกระหนกเถาวัลย์ เป็นลายโบราณยุคต้นๆ ของหลวงพ่อเดิม ลายนี้นอกจากอยู่บนดาบเล่มนี้แล้วก็ยังอยู่ในมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆบางเล่มด้วยนะครับ เป็นฝีมือของช่างชาวบ้าน ทุกท่านสังเกตดูครับว่า กระหนกเถาวัลย์เนี่ย ก็จะมีพวก เขาจะสลักเป็นลวดลายเหมือนเครือเถาวัลย์เลื้อยไป ตาม ใบมีดนะครับ จนไปถึงปลายเลย เป็นความสวยงามและความวิจิตรของช่างยุคต้นนะครับ ดาบเล่มนี้ผมเคยลงไว้เมื่อนานมาแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสนำมาลงอีก เพราะว่าใจจริงตั้งใจว่าจะเก็บนะครับ แต่พอมีคนโทรมาสอบถามเรื่อยๆว่าอยากได้อยากเห็นดาบ ก็เลยจะนำมาให้ทุกคนที่สนใจหรือเป็นเจ้าของดาบเล่มนี้นะครับ ได้เห็นกันแล้วก็เผื่อจะชอบจะได้โทรมาหาผมนะครับ ดาบเล่มนี้สวยงามมาก ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของโทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ ฝั่งนี้จะตอกเป็นอักขระยันไว้นะครับ ดาบเล่มนี้สวยมากเลย แต่ว่าการถ่ายของผมไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ทุกท่านได้เห็นความสวยงามของดาบเล่มนี้ อยากให้มาดูตัวจริงเหลือเกิน นี่นะครับ อายุเป็นร้อยปีแล้วทุกคน อายุเขาเยอะมากแล้ว เป็นมรดกตกทอดจากครอบครัวคนจีนนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่ซะด้วย ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยอากงเขานะครับ มาทำการค้าขายที่เมืองไทย มาเจอหลวงพ่อเดิมได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมท่านนะครับ แล้วก็ไปให้ช่างตีมีดแกะสลักลวดลายมาแล้วนำมาให้หลวงพ่อเดิมท่านปลุกเสกให้ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ประเทศไทยกับประเทศจีนมีประวัติศาสตร์ที่เชื่อมถึงกันมาอย่างยาวนานเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมจะเป็นคนจีนเยอะเหมือนกัน เยอะพอๆกันกับคนไทยเลยครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยแหละครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมกันเยอะมาก ให้ทุกท่านรับชมความงดงามนะครับ ถ่ายรีวิวค่อนข้างยากต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย แสงก็ไม่ค่อยจะมีแล้วผมก็มาไลฟ์เอาซะตอนจะเย็นแล้วนะครับ สี่โมงกว่าแล้ว ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ มาชมตรงนี้กัน ตรงนี้นี่บางคนเน้นมากเลย นะครับ ตรงบริเวณกั่นมีดเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แน่นๆ เข้มขัง เข้มขัง ดาบเล่มนี้ตอนนี้ผมก็มีเล่มเดียวนะทุกคน ถ้าเล่มนี้ปล่อยไปแล้วก็คงจะไม่มีแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองโทรมาสอบถามกันเนาะ อิทธิพรมีดหมอยินดีบริการทุกคนด้วยความเต็มใจนะครับ โทรมาสอบถามไม่ซื้อไม่เช่า ไม่เอาไม่ว่ากันนะครับ ขอให้ชื่นชอบ ขอให้เข้ามาดู ขอแค่เข้ามาดูเข้ามาสนใจวัตถุมงคลของผม ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นความงดงามแบบชัดๆเนาะ อยากให้เห็นความงดงามชัดๆจังเลย แต่ก็อย่างว่าแหละครับ <laughs> ถ่ายคนเดียวด้วยแล้วก็ความยาวของดาบเล่มนี้ก็ยาวจริงๆ เป็นดาบที่เขาเรียกว่าตีออกมาได้สวยงามมากนะครับ ลักษณะดาบเนี่ยจะคล้ายๆกับดาบนักรบเลย ดาบที่เขาใช้รบกันเมื่อสมัยก่อนนะครับ แต่ไม่ไม่คมนะครับทุกคน ดาบเล่มนี้ไม่คมเหมือนดาบที่เราไปใช้ในการรบทำศึกสงครามกันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลช่างตีดาบเล่มนี้จะตีดาบออกมาให้ลักษณะคล้ายๆกับดาบนักรบเฉยๆ แต่จริงแต่ว่าจะไม่ได้เหลาความคมคือไม่ได้ฝนคมเข้าไปนะครับ เพราะว่าดาบเล่มนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับ เป็นเมตตามหานิยม เป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองนะครับ ใช้เด่นในด้านการค้าขาย เด่นในด้านเมตตานะครับ ก็พุทธคุณก็จะเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่เรารู้จักกันทุกอย่างเลยครับ วัตถุมงคลทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือดาบนะครับ ที่ผมเห็นมาเขาจะไม่มีการฝนให้คมนะครับ ที่เห็นว่าคมๆเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นที่เจ้าของเก่าเขานำไปลับกันเอง ลับให้คมนำไปฝนให้คมกันเอง เพื่อเป็นการใช้งานตามชีวิตประจำวันของเขานะครับ สมัยก่อนชาวบ้านเข้าป่าอย่างนี้ ก็ถ้ามีดทื่อๆมีดไม่คมก็จะฟันอะไรเข้าถูกไหมครับทุกคน เขาก็ต้องนำไปฝนไปไปลับให้คมเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในวิถีชีวิตของเขานะครับ อ่า นี่ก็ฝากไว้ให้ทุกคนรับชมความงดงามกันนะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะครับ ที่สนับสนุนกันเรื่อยมา ขอบพระคุณจริงๆครับ อันนี้เป็นฝักนะครับ ขอบพระคุณที่เอ็นดูช่องเล็กๆช่องนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดหรือผมพูดอะไรที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือสงสัยก็ลองพิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ในวิดีโอนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ถ้าอันไหนตอบได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ตอบราคาในช่องแชทเนาะ เพราะว่ามันไม่ส่วนตัวเอาเสียเลย ถ้าใครอยากรู้ราคานะครับ โทรมาสอบถามกันดีกว่าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ แล้วก็เบอร์สำรองอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า สอง หนึ่ง สี่ นะครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมขอฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า วันนี้ก็ควรค่าแก่เวลาแล้วครับ สิบนาทีแล้ว อืม ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นเต็มๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆถ่ายกันอย่างนี้แหละครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ ใครอยากรู้ราคาใครอยากได้นะครับ โทรมาหรือไลน์มาได้เลยครับ ยินดีบริการนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กัลยาณมิตรทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ